อ๋อ อ๋อแล้วว่าอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อแล้วว่ารักรักหน้างาม นะค่านิยมพื้นฐานประสานจิตนะหนุ่ยนะ กรอบชีวิตไงงดงามโนตามวิธี ชาตินิยมชมคุณค่าว่าไทยที่เป็นหน้าที่ของพวกเรา นู่นหนุ่ยเราคนไทย นะค่านิยมต้องปลูกฝังยังลุ่มลึกและนะหนุ่ยนะ จิตสำนึกเป็นหนทางสร้างนิสัย สำนึกดี รู้กาคุณนุ่ลจิตใจเอกลักษณ์ความเป็นไทย น้อไปยาวนาน สังคมเราวุ่นวายไม่เหมาะสมเพราะเราขาดการนิยม หน่วยด้านพื้นฐาน น่าจึงกระทรวงวัฒนธรรม นำกรอบการสร้างพื้นฐานการนิยม ให้เหมาะสมกับคนไทยเออ สวัสดีครับคุณนุ่นยครับสวัสดีครับคุณเถงครับนี่วันนี้เรามาเป็นตัวแทนของกระทรวงวัฒนธรรม อันนี้มาเล่งในเรื่องของค่านิยม ให้เยาวชนให้พี่น้องชาวไทยเราได้รู้กัน อ๋อค่านิยมเออค่านิยมเพราะเดี๋ยวนี้หน่วยเออสังคมเราเนี่ย เด็กวัยรุ่นหรือไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยเต้าวัยแก่ก็ตามใจไอ้เรื่องของค่านิยมนี่มักจะละเลยกันไปแล้ว อ๋อเออค่านิยมแสดงความเป็นไทยเอกลักษณ์ความเป็นไทยไม่ค่อยเห็น มักจะมองไม่เห็นคุณค่าไปเอาค่านิยมของจากต่างชาติเออของพวกฝรั่งมังคานุเข้ามาใช้ อ๋อทำไทยกลืนชาติไทยทำไทยหมดไปเลยเนี่ยทีนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็มีความเป็นห่วงหน่อยเออ เป็นห่วงเออห่วงเยาวชนห่วงบุคคลทั่วไปเออเขาก็เลยได้คิดวางกรอบค่านิยมพื้นฐานไว้ห้าประการ อ๋อห้าประการเอออะไรมั่งก็ถึงประการที่หนึ่ง คือให้รู้หน้าที่เออให้มีวินัยและก็ภูมิใจในความเป็นไทย อ๋อรู้หน้าที่มีวินัยและก็ภูมิใจความเป็นไทยเอออันนี้เป็นจุดเน้นนะหนุ่ยนะก็เน้นในปีห้าหกนี้ อ๋อเออไอ้คำว่าหน้าที่เนี่ยหนุ่ยคือหมายถึงภารกิจที่ต้องทำ อ๋อเออคนเราเกิดมาแล้วมันต้องอย่างหน้าที่ แต่ละคนเกิดมาแล้วหน้าที่สองอย่างสามอย่างสี่อย่างบางคนเป็นครูนอกจากครูแล้วต้องเป็นพ่อนอกจากพ่อแล้วต้องเป็นผู้เป็นผีเป็นน้องคือต้องรู้จักหน้าที่แบ่งหน้าที่ให้ออกว่าคือไอ้ไอ้ไอ้แต่ละอย่างมันคืออะไร อ๋อ และทีนี้วินัยวินัยก็หมายถึงการปฏิบัติตนตามระเบียบของสังคมเลย สังคมจะมีระเบียบอยู่ได้สังคมจะอยู่กันดังสวยงามอย่างสงบสุขนั้นขอบคุณมีวินัย ถ้าบุคคลในสังคมไม่วินัยสังคมนี้อยู่ไม่ได้ อ๋อเออเขาบอกว่าเด็กระหว่างอายุหกปีถึงสิบสองปีนี่แหละเป็นช่วงที่น่าฝึกวินัย น่าฝึกวินัยน่าฝึกวินัยน่าสร้างนิสัย ให้แสดงออกในทางที่เหมาะสม ในช่วงนี้ช่วงนี้เพราะเด็กมันรับได้หมด อ๋อจริงเออและทีนี้ประการสุดท้ายประการสำคัญนั่นคือความภูมิใจในความเป็นไทยอันนี้สำคัญ คนเราเกิดมาเป็นคนไทยต้องภูมิใจในความเป็นไทยนิด กระทรวงวัฒนธรรมฐานสร้างเป็นจุดเน้นเลยเฉพาะปีหกนี้ว่าเราจะต้องภูมิใจในความเป็นไทย ความเป็นไทยนี่อะไรมั้งเอาเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนั่นแหละหน่วยเจนว่าภาษานี่แหละ อ๋อเออภาษาที่เราแล่งกันมึงเห็นไหมบางคนแล่งเออเอาภาษาลังมาแล่งปนกับภาษาไทยโดยเฉพาะไอ้โม่ที่ทำว่าผีชายได้ออกจากทีวีแล่งไทยปนรังไอ้พวกนี้ไม่ค่อยจะรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นไทย อ๋อเออต้องรักษาไทยเออรักษาความเป็นไทยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่อยเออถ้าไอ้ไรก็ตามถ้าเป็นของไทยทำใจไปอยู่หน่อยคนเห็นภาพก็รู้ไปว่าเป็นไทย ยกตัวอย่างเช่นว่ายกตัวอย่างเช่นว่ามวยไทยวันนี้ อ๋อเออดังไปทั่วโลกดังทั่วโลกจำใจต้อยหน่อย ไม่ความว่าถ้ายกเป็นมวยไทยขึ้นมาไทยค่อยแล้วก็อ๋อคนรู้จักตั้งเพนี่คือมวยไทยและก็นอกจากนั้นก็ยังมีรำไทย รำไทยเออรำไทยเจนรำนี่รำอาโกนละครการแสดงแบบนี้เออแล้วพวกอาหารละหน่อยอาหารไทยนี่มันเป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์เออและการแต่งกายเออการแต่งกายไม่ใช่เหมือนเพื่อนแต่ละประเทศการแต่งกายไม่ใช่เหมือนทีนี้เราไปเอาการแต่งกายของคนอื่นก็มาใช้ไอ้ความเป็นไทยมันก็หมดไป อ๋อประการต่อไปหน่อยสืบสานของความเป็นไทย ต้องสืบสานต้องสืบสานเช่นการเล่นดนตรีเจ้าการเล่นประเพณีสงกรานต์ประเพณีลากพระ ประเพณีทุกๆสิ่งประเพณีวัฒนธรรมที่เขาทำกันมาเล็กโบราณเราจะต้องสืบสานต่อ เพราะนั้นมันบ่งบอกถึงความเป็นไทย อ๋อเออแล้วก็ส่งเสริมพิธีกรรมเลยหนุ่ยพิธีกรรมพิธีกรรมจำนวนนี้ก็รดน้ำดำหัวคนเฒ่าคนแก่วันนี้ประเทศอื่นก็ยังไม่ไม่ไม่บ้านเรายังเราต้องรดน้ำดำหัวก็พรผู้หลักผู้ใหญ่และก็เคารพในความเป็นอาวุโส อ๋อเออนี่สำคัญสำคัญและประการต่อไปก็คือความรักสัมพันธ์ในครอบครัว เรื่องครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญเลยเออนั่นวันสงกรานต์จำใจลูกอยู่ไหนจะต้องลบมารื่นจะต้องลบมาหาพ่อเอาไหม อ๋อมาอาบน้ำให้พ่อแม่อ๋อนี่คือความสัมพันธ์ของครอบครัววันหยุดวันไรก็ตามใจปีไม่ปีไรก็ตามใจต้องลบมาเลยพ่อแม่ อ๋อจริงจริงเลยก็ไออีกประการที่สำคัญก็คือความกตัญญูต่อพ่อแม่หน่อย บุพการีเป็นสิ่งสำคัญกตัญญูมันคู่กับกตเวทีกตัญญูคือรู้คุณเออกตเวทีคือตอบแทนบุญคุณ พ่อแม่คือผู้มีพระคุณลูกลูกยุคนี้ไม่ค่อยจะเห็นบุญคุณของพ่อแม่พ่อแม่เลย เพื่อนเล่งบางทีเชื่อเพื่อนพ่อแม่เล่งไม่เชื่อพ่อแม่เล่งจะคำไม่เชื่อทีกันเพื่อนเล่งแบบได้จังพี่เด็กมันก็เลยมักเสียนิสัยเออออกไปในทางที่ไม่ถูกไม่ตรง อ๋อจริงเออทีนี้ประการที่สองนะที่ ค่านิยมพื้นฐานประการที่สองคือความรักชาติ รักชาติเออคนเรามันยังชาติหน่อยเออขนาดแต่มาก็ยังชาติปนุมาว่าเออชาติไรชาติมาเลยหน่อย อ๋อเออทีนี้เราเป็นคนก็เราต้องมีชาติมีศาสนา ศาสนาประจำชาติเราคือศาสนาพุทธเราต้องทนุบำรุงเราต้องรักษาในยุเด็กไม่เข้าเสร็จแล้วในใน ในวัด ไม่รู้สวยเอามันยังไล่ซิงเพราะมันไม่นุกหน่อยมันไม่นุกเนอะมันพิษกับข้าววิข้าววัดนะมันคนละเรื่องกันเออแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ไอ้นี้ต้องถือทูนต้องเชิดชู สถาบันพระมหากษัตริย์ไอ้นี้ไม่ได้รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่เป็นสิ่งที่ค่านิยมที่คนไทยจะต้องถือทูนเอาไว้ตั้งสามสถาบัน จริงมันมึงว่าเออแล้วประการที่สามคือความซื่อสัตย์สุจริต คนเราถ้ามีความซื่อสัตย์มีความสุจริตหน่อยเออเป็นคนน่ารัก คนตากดตาโกงตาขี้จ้อขี้หลักขี้อุกขี้สนลำลำสนมือตายบ้าเลยเผือนไม่ไหวใจ จริงเออมึงเชื่อกูแต่ไอ้สิ่งนี้สำคัญ ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญที่เขาบอกว่าซื่อกินไม่หมดขดกินไม่นานไม่ใช่ เออจริงจริงเออเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักนั่นและกประการต่อไปอันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงตรัสไว้แล้วว่าให้รู้ลักษณะของการพอเพียงคือเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักใช้รู้จักเก็บรู้จักกินห้ามาได้รอยจ่ายไปสัก ห้าสิบเก็บไปสักห้าสิบเลยแบบนี้หรือว่าห้ามาได้รอยจ่ายไปแปดสิบให้ได้เก็บสักยี่สิบ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงเอามันไม่ต้องลำบากทีหลังเลยหน่วยนี้ที่ได้เดือดร้อนในอยู่เพราะไรเพราะไม่รู้จักพอเพียงเออและนอกจากนั้นต้องมีการเสียสละคนจิตอาสาที่เขาต้องการมากในอยู่สังคมต้องการมากเลยจิตอาสาเออหายากเลยคนจิตอาสาเออแล้วก็ต้องมีน้ำใจมีน้ำใจต่อเพื่อนมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงานมีน้ำใจต่อคนอยู่กลางบ้านเรา ไอ้ไอ้นี่เป็นสิ่งสำคัญนี่เป็นล้วนเลยจะเป็นค่านิยมของคนไทยถึงปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยโบราณไปเออแล้วก็ประการสุดท้ายก็คือปฏิบัติตามคุณธรรมทางศาสนา อ๋อไอ้นี่หน่วยเออมึงเชื่อกูตา กฎหมายที่ใช้ปกครองบริหารประเทศนี่กฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราในมั่งเลยหน่วยที่ไม่เกี่ยวข้องโดยศาสนา เออนี่มึงลองมาอะไรที่ข้อในมั่งที่ไม่เกี่ยวข้องโดยศีลห้าข้อศีลห้าข้อก็ไปอยู่ทางเพศแต่ว่าคนมันไม่ทำมันไม่ทำเออไอ้นี่เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นถ้าเรายึดเอาศาสนาเข้ามาเป็นที่ตั้งยึดเอาศาสนาเข้ามาเป็นหลักแล้วรับประกันได้เลยว่าเออชาติเรานี่จะน่าอยู่เออค่านิยมเราต้องเทิดทูนเราต้องช่วยกันสนับสนุนเราต้องช่วยกันชักจูงเออช่วยกันปลูกฝังเพราะสิ่งเหล่านี้เด็กที่มันเกิดมานี่เด็กไม่ไม่เด็กเยาวชนถ้าเราไม่ช่วยแรงเราไม่ช่วยซ่อนเราไม่ช่วยหวานเออ มันก็ไม่เป็นมันก็ไม่รู้ว่าไอ้ค่านิยมคืออะไรไอ้เรื่องที่มันทำผิดเราต้องทักนี่ปล่อยเฉยตามใจเด็กทำไรผิดมันปล่อยเฉยมันนี่ไม่ได้ไม่ได้เราต้องทักเราต้องทวงนะเพราะเราเป็นคนเฒ่าแล้วอย่าเกิดมาเสียเฒ่าก็จะไม่เยอะ เข้าใจเออเอาทีนี้เอาขับบทสกีดของเรา <laughs> ขับบทส่งไทย การนิยมพื้นฐานงานเชิงรุก การนิยมพื้นฐานนะหน่วยหน้างานเชิงรุกหวังปลอบปลุกความรักชาติ ศาสตร์สดใส เอกลักษณ์เราต้องเห็นนะความเป็นไทยนานเพียงใดไทยสง่าหน่วยนะ ไปด้วยค่านิยม กระทรวงวัฒนธรรมที่เขาไม่ได้นำครอบชี น่าสร้างศักดิ์ศรีขึ้นในเอ็นเป็นหมอซ่อม รู้หน้าที่มีวินัยนะใจนิยมอีกชื่นชมความเป็นไทย โนไปยาวนาน ทั้งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ความซื่อสัตย์ สุจริตกิจประสานนะหน่วยนะ หยุดพอเพียงเสียสละมานาการสร้างงานสามัคคี เราต้องมีน้ำใจ เนื้อปฏิบัติคุณธรรมตามหลักพุทธตามศาสนาเออ เนื้อปฏิบัติคุณธรรมตามหลักพุทธประเสริฐสุด สูงสง่ากว่าชาติไหน เรารู้รักสามัคคี ตลอดถึงมีวินัยและความเป็นไทยเอกลักษณ์ นู่นหน่วยจักยืนนั่น และความเป็นไทยเอกลักษณ์ ของเราจักยืนนาน